ไม่มีอะไรเลยเราเข้าใจน้องเราเข้าใจทุกคนเลยเราเข้าใจแฟนคลับที่รักน้องแล้วก็เข้ามาด่าเราแล้วเราก็ขอบคุณกําลังใจของแฟนคลับเราที่เข้ามาให้กําลังใจเราก็คือไม่มีอะไรชีวิตปกติมากแล้วก็พี่บอยว่าเราทําหน้าที่แล้วก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่พูดไม่ได้ว่าน้องให้ไปฟังทั้งหมดเราพูดประโยคว่าเราเชื่อว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นและพูดพูดเพื่อเตือนสติ และเรายืนยันว่าสิ่งที่เราพูดเราพูดด้วยความมองภาพใหญ่แล้วก็มองว่าระวังถ,ถ้าไปย้อนฟังดูจะมีคำนี้ยเตือนแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอเราเตือนแล้วเขาไม่ชอบเขาไม่พอใจเราก็จะไม่ยุ่งอเอา,อางี้ดีกว่าเราก็ถือว่าเราไม่ได้ให้เตือนอย่างเดียวอะไรดีเราชมอะไรที่เก่งเราบอกเราเชียร์เราให้กำลังใจ เราเราทุกอย่างเนาะแต่ว่าอะไรที่เราเห็นเป็นมุมที่มันไม่ดีเราก็พูดแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นฟีดแบ็ที่ไม่ดีเราก,เราก็เราก็ไม่ว่ากันเราเข้าใจธรรมชาติของของคนคนรักคนชอบแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่บอกเนาะว่าน้องพูดถึงเราแต่น้องก็ไลน์มาส่วนตัวเราเรียบร้อยแล้วเราก็คุยกับน้องแล้วเราก็ขอบคุณน้องเขาที่น้องเขามาอุดหนุนเราก็บอกว่าสิ่งที่เราทําเราก็ทําตามสิ่งที่เราคิด ในแง่ของวิธีการเล่าเรื่องของเราแล้วเราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ว่าน้องเราแค่พูดประโยคว,ว่าอย่าทําให้คนคิดว่าเอาความศรัทธาเอาเขาเรียกอะไรอะเอาดราม่าชีวิตเนี่ยเอาความรูนสึกของคนมามาหากินนะแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าจะหลายคนดูคลิปจบไม่จบมัรู้แต่หาว่าพี่บอยว่าน้องพี่บอยคงไม่ขอโทษแต่พี่บอยยืนยันว่าพูดจากประสบการณ์ผู้ใหญ่คนนึง ที่มองภาพนี้มองอุตสาหกรรมนี้มาตลอดแล้วพี่บอยใช้คำว่าเตือนแล้วกันเนาะแต่ถ้าเตือนแรงไปก็ไม่เป็นไรวันหลังเราก็ไม่ยุ่งเพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตพี่บอยเนี่ยก็คิดว่าเราควรจะจะมีสติเวลาเราจะพูดถึงคนอื่นก็เอาใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็พยายามมองทุกๆเรื่องให้เป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับคนดูก็ไม่ได้ทําไปเพราะเกลียดหรือไม่ชอบและพี่บอยก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่พี่บอยพูด ขอให้ไม่เป็นเรื่องจริงเพราะถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็ม,นกมันก็คงจะเสียใจกับคนหลายๆคนที่เขามีศรัทธากับน้องแค่นี้เลยพี่บอยไม่ได้เกลียดใครเป็นการส่วนตัวไม่ได้รักใครเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้เชียร์ใครเป็นการส่วนตัวเป็นนักข่าวที่ทําอย่างนี้มาตลอดเนาะแต่ว่าดราม่ามันก็เยอะขอบคุณสําหรับเอนเต e ร์เนมนต์นะคะช่วงนี้เอนเ g อร e เทเมนต์เยอะแต่ต้องบอกว่าทำงานอย่างอื่นก่อนหนะ้านี้เยอะกว่าน,นี้เยอะแล้วเรื่องที่เกิดขึ้น ก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าที่บ้านมีที่จอดรถท่วยเยอะมากไม่ได้ท้าทายแต่ว่าอยู่มานานเนาะแล้วก็วกพอจะมีชื่อเสียงในวงการเล็กๆน้อยๆมาประมาณ20กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีหลายๆคนมาวิจารณ์พี่บอยห่าหิวแสงพี่บอยไม่หิวแสงเพราะว่าพี่บอยมีแสงมาตั้งนานแล้วและพี่บอยก็ไม่รู้ว่าจะหิวแสงไปทําไมเนาะเพราะทุกวันนี้ก็มีความสุขกับสิ่งที่ทําไม่ต้องตะเกียกตะกายเยอะอแล้วก็โชคดี โชคดีที่แม่พี่บอยก็เป็นคนดีเลี้ยงดูพี่บอยอย่างดีเพราะพี่บอยจะไม่อะไรเยอะพี่บอยคิดว่าพี่บอยมีความสุขดีมากแล้วแม่เจนนี่เขาบอกว่าให้พี่บอยไปฟังเขาชี้แจงหน่อยว่าเขามีปัญหาจริงจริงก็มไม่ได้เชื่อว่าไม่มีปัญหาแต่พี่บอยก็พูดแบบเตือนไงว่าเป็นไปไม่คุยกันในบ้านทุกเรื่องมาคุยผ่าน Social Mode. โซเชียลมด์เธอ อาภาพรอยากจะไปขายของยังต้องขอคิวผ่าน Facebook เลยโทรไปไม่รับนะแต่เจ้านี่โทรไปรับอ,อย่างเงี้ยเราก็เออหรอเนอะไหมคะคือบางครั้งเราก็พูดแบบแบบกลางๆอ่ะแบบรู้จักน้องเนาะแล้วหลายคนมาพูดว่าพี่บอยน้องไปอุดหนุนน้องไปนู่นไปนี่รู้จักกันเข้าใจแต่พี่บอยเป็นสื่อ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมยความว่าอุดหนุนร้านพี่บอยแลวพี่บอยไม่มีสิทธิพูดอันนี้คงไม่ใช่ไม่ใช่ตัวพี่บอยเนาะแล้วพี่บอยก็ย้ำเนาะว่าพูดไปด้วยสติแล้วให้ไปดูคลิปทั้งหมดจะรู้ว่าพี่บอยไม่ได้ว่าพี่บอยไม่ได้อะไรเลยพี่บอยแค่แค่ยกเมนชั่นว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็จะเป็นแบบนี้นี้น,น,นีตั้งแต่ต้นคลิปไปดูเลยว่าพี่บอยพูดอะไร ก่อนด่าพี่บอยดูให้จบประมาณ20นาทีแต่ถ้าดูไม่จบมันทนไม่ไหวจะด่าไม่ว่ากันเพราะคุณมันได้ที่ด่าฉันก็ไม่ว่าส่วนฉันมีหน้าที่ไม่อ่านฉันก็ไม่อ่านหรือใครที่มาดีฉันก็ดีด้วยยังเร่องเรื่องเรื่องปัญหาของทั้งเดนนี่และของคุณแม่อะไรพี่บอยรับรู้มาประมาณไหนอะไรอ่งีครับพี่บอยไม่รู้พี่บอยรู้เหมือนทุกคนเลยพี่บอยไม่รู้พี่บอยรู้แค่ว่า เวลาน้องเจอกับเราน่ารักแค่นั้นเลยเพี่อไปรู้แค่นี้แล้วก็ตอนเขาไลฟ์ขผ่ของเขาเก่งรู้แค่นี้ตอนที่เขาทําธุรกิจดังๆคนบริรู้เขาเก่งซึ่งเวลาคลิปที่เราพูดพูดบวกๆอะ่ะไม่เป็นประเด็นเนาะคือเราก็พูดพูดทุกมุมอะ่ะมุมบวกมุมลบบางทีมีทั้งบวกมีทั้งลบใครที่จะดา่าไปดูก่อนอ๋อจริงใจเล่านะคะ เพจพี่บอยดูใน u t u b e ก็ได้แล้วตอนนี้เธอเออเรื่องนี้มันเรื่องแปลกดิเมาส์คนใน YouTube เรียกว่า9กกว่าเปอร์เซ็นต์คอมเมนต์เป็นพันๆเนี่ยเป็นพูดในสิ่งคือเข้าใจในสิ่งที่พี่บอยพูดว่าพี่บอยพูดอะไรแต่มันก็จะมีกรุปกร๊ปๆนึงใช่ไหมพูดยังไงโซเชียลแต่และโซเชียลเนี่ยการตีความการรับรู้พฤติกรรมของคนไม่เหมือนกันอ่ะพี่บอยไม่พูดแล้วกันว่าโซเชียลไหนเป็นยังไงแต่โซเชียลที่ พี่บอยเข้าไปอ่านแล้วรับรู้ได้ว่าโซเชียลเหล่านั้นเข้าใจในสิ่งที่บอยพูดแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เราพูดเราเตือนนะเราไม่ได้เกลียดชังเนาะก็นั่นแหละพี่บอยก็ต้องบอกตัวเองนี่แหละว่าเออเวลาแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นโยนดอกไม้หรือโยนก้อนหินเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องตั้งสติแล้วเราก็ต้องต้องพิจารณาตัวเองเนาะเราต้องไม่เป็นน้ําเต็มแก้วค่ะเวลาใครมาเตือนเราเราก็ต้องดูตัวเองเนาะว่าเออเราผิดไหม เราทำถูกหรือเปล่าเราทำดีหรือยังเรานน่นเรานี้เรานั่นเพราะเราต้องไม่เป็นน้ำเต็มแก้วค่ะเมื่อไหร่ที่เราเป็นน้ำเต็มแก้วเมื่อไหร่ที่เราล้นหรือเมื่อไหร่ที่เราเพยเยอพยองตัวเองมากๆอะค่ะวันหนึ่งอะค่ะมันน่ากลัวคนที่ใครเตือนไม่ได้พูดไม่ได้มันน่ากลัวที่สุดนี่บอกตัวเองนะบอกตลอดเวลาเลยว่าเออเราต้องเป็นคนที่มีสติมากๆเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราชั้นแน่ชั้นเก่งชั้นเดอะเบสชั้นที่สุดมันเป็นจุดที่น่ากลัวที่สุดของทุกคน และพี่บอยย้ำเนาะอยู่วงการบันเทิงมา25ปีเห็นดาราตั้งแต่วันสูงสุดกับวันดับสุดเห็นมาตลอดว่าถ้าจากชีวิตดารามันมาแล้วมันก็ไปค่ะแต่บอยยังอยู่ตรงนี้และอยู่ที่เดิมคือทำหน้าที่ข่าวตรงนี้มา25ปีพี่บอยยยางสนุกเนาะเนื้อปลาชีวิตคนอื่นมันสนุกอะนน่าสงสารจังเลยร้องไห้สุด อย่างเงี้ยพี่บอยไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่รู้ว่ามันทํามาเพื่อจะขายของหรือไม่ขายของแต่พี่บอยรู้แค่ว่าพฤติกรรมของคนไทยชอบความดรามา่าอ่าอย่างวันเนี้ยพวกเธอเนี่ยว่ามีแฟนเพจของพวกเธอใช่ไหมก็ขอขอสัมภาษณ์ฉันทั้งนที่ฉันมาช้อปปิ้งฉันก็ไม่รู้เธออยู่ที่นี่ฉันเอาก,กล้องมาซ่อมแล้วเธอก็ลากฉันมานั่งร้วเอาไมค์มาล้อมฉันโอเคพูดได้อยากอยากให้พูดก็พูดได้แต่ว่าพูดแบบเนี้ยว่าพี่บอยไม่รู้หรอกว่าดรามา่าหรือไม่ดรามา่าในแง่ของการตลาดหรือไม่การตลาดแต่รู้ว่า คนไทยชอบดรามา่าไม่ติดเลยคือพี่บอยเป็นคนที่อยู่อยู่กับสติมากๆไม่ติดเลยมันไม่แปลถ้าคนถ้าเจ้าตัวเขารู้สึกไม่สบายใจเขาจะกระแทกเรากลับมาเราก็ต้องรับให้ได้เพราะสิ่งที่เราพูดมันก็เหมือนเรากระแทกมาที่เขาเหมือนกันดันั้นพี่บอยไม่ไม่อะไรเลยพี่บอยแบบเฉยมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ส่วนตัวได้ไลน์คุยกันแล้วก็ยังบอกกับน้องว่าพี่บอยก็ยัง รักน้องเหมือนเดิมเอนดูเหมือนเดิมส่งหัวใจไปหนึ่งดวงเวลาน้องเขาพิมพ์มาเขาส่งหัวใจกันไปหนึ่งดวงพี่บอยขายของไม่เก่งฉันพูดไม่พี่บอพูดไม่เก่งพี่บอไลฟ์ขายของไม่เก่งพี่บอเป็นแบบไม่อ้าประชาราพาง่าขายของไลฟ์ไม่เก่งเยอเฉยๆยดูอาจจะสามสามร้อยพี่บอยอ่ะพี่บอยไม่ได้มีแฟนคลับอะไรเยอะตัวเองเราต้องอยู่กับจุดที่เราอยู่เนาะเราจะไม่แบบตะเกียกตะกายอะไรเยอะแยะ พี่บอยว่าอย่างนั้นนะสำหรับพี่บอยพี่บอยทำในสิ่งที่ทําแล้วมีความสุขทําในสิ่งที่ทําแล้วแล้วเราทําได้ก็จบไงอย่างที่โชคพี่บอยจะโชคดีกว่าใคแต่คนเนาะครอบครัวพี่บอยแบบโอเคแม่พี่บอยก็เป็นคนทำมาหากินแล้วก็ส่งเสียพี่บอยแล้วทุกวันนี้แม่ก็ยังยังน่ารักยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมอะคือดูแลพี่บอยโตไปขนาดนี้แม่ก็ยังดูแลพี่บอยเหมือนเดิมพี่บอยถือว่าครอบครัวพี่บอยโชคดีเพื่อเกิดมาโชคดีเลยครอบครัวที่อบอุ่นไม่ได้มีปัญหา าเ้เเใจทุกคนพี่บอยเข้าใจทุกคนจะดราม่าไม่ดราม่าออให้อยู่กับความรอบครอบอย่าเอาอารมณ์นำและสติเท่านั้นมันจะนำให้เรารู้ว่าเอออะไรมันเป็นอะไรพี่บอยไม่บอกว่ามันเลวมันดีมันผิดมันถูกนะแต่พี่บอยยืนยันว่าทุกคนมีมุมที่ตัวเองยืนทําหน้าที่ของตัวเองต่างคนก็ตัดสินชีพเนาะอันนี้ก็คือคิดว่า คลิปเนี้ยสิ่งที่บยทำเนี่ยไม่ใช่เพิ่งทาทํามาเป็นร้อยคลิปเล่าเรื่องแบบนี้มามากมายไม่ใช่ดาราคนแรกที่ไม่บอยพูดเตือนสอนแต่อย่างที่พี่บอยบอกอะค่ะว่าพอมันมีดรามา่าพี่บอยก็จะไม่พูดแล้วเพราะว่าก็เกรงใจน้องเกรงใจทุกคนไม่อยากให้ดราม่าก,กันเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าพี่บอยเนี่ยไปเกาะน้องกัง<ต>ซึ่งพี่บอยเองเนี่ยบอกตรงๆเนาะมีชื่อเสียงมา25ปีแล้วไม่ได้เพิ่งมี รักมอนเดิมเอ่ยชื่อได้เลยน้องเจนนี่พี่บอยไม่ได้มีอะไรกับหนูนะรักเหมือนเดิมและถ้าฟังทั้งคลิปจะรู้ว่าอีแก่คนหนึ่งกําลังห่วงใยหนูอยู่พี่บอยไม่ได้มีอะไรเลยและพี่บอยชื่นชมหนูมาหลายคลิปคลิปนี้แค่เตือนสติว่าอย่าให้คนเขารู้สึกแบบนี้นะลูกมันจะทําให้หนูดูไม่ดีโอเคคําพูดวิธีการเล่าก็เล่าไปเนาะแต่โดยรวมมา l e สเ s a ที่เป็น big เดียหรือว่าโฟกัสของประเด็นก็คือ ระวังนะลูกระวังคนเขาจะคิดว่าหนูเอาความรู้สึกมาทำมหาหากินคำส่งคนอื่นมาทำมาหากินถ้าเลยถ้าไม่อไปพูดแรงโอเคเดี๋ยวตั้งหลักให้แต่ถ้าสิ่งที่่อไปพูดมันช่วยหนูได้มันดึงสติหนูได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้ช่วยน้องแต่ถ้าน้องบอกว่าโอ๊ยไม่โอเคหนูปล่อยผ่านเลยลูกเท่ากับว่าลมปากของเมื่อไเป็นขยะหรือปล่อยผ่านเลยลูกแต่เพื่อวาก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่พูดพูดจากฮาร์ดแห่งความ รักหนูพูดจากความเป็นห่วงหนูและพูดจากสิ่งที่เป็นคนที่อยู่ตรงนี้มานานรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแก่แบบนี้แล้วคงไม่ได้พูดอะไรแบบไม่คิด